ครับสวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่ง อยู่ที่ตลาดโรงเกลืออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วพี่ชัชพี่น้ำนะหรือช่องเก้าจีจุงพี่ชัชพี่น้ำนะครับผม วันนี้เรา ฟือพี่น้ำไม่มาวันนี้พี่น้ำติดธุระก็เลย มีเด็กมาคนหนึ่ง <laughs> พี่น้องก้าวมาเป็นเพื่อนก็วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดโรงเกลือแล้วคัดของอะไรเรียบร้อยแล้วคนนี้ก็จะ มันเป็นช่วงเอ่อช่วงนี้เขาเรียกว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วคือหนาวแล้ว มาดูราคาของไอ้นี่กัน เสื้อกันหนาวมือสองตอนนี้ของของเข้าแล้ว เรามาดูราคาเสื้อกันหนาวมือสองกันว่าตอนนี้มันเริ่มเริ่มหนาวเนี่ยมันจะส่งถูกถูกถูกอยู่ ถูกอยู่ก็มาดูว่าราคาตอนนี้เสื้อกันหนาวมือสองมาแล้ว ในปี 64 หน้าหนาวปี 64เนี่ยราคามันจะส่งอยู่เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูที่ร้านว่ามีแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยแต่คงไม่ถามมากมายถามแค่คร่าวๆนะแล้วก็จะไม่ถามเบอร์โทรนะ ก็คือผมจะคงไม่ถามเบอร์โทรไม่ได้เพราะว่า เพราะว่าเออเดี๋ยวมาสั่งกันแล้วโดนโกงโดนอะไรผมจะได้ไม่ต้องมา วุ่นวาย <laughs> ก็คือเอาเป็นว่า ใครอยากซื้อก็มาดูเอาที่ตลาดโรงเกลือแต่ถามให้คร่าวๆว่ามันมีอยู่ที่ตลาดเบญจวรรณเนี่ยเยอะแยะมากมายช่วงนี้เสื้อหนาวมือสอง โอ้โหราคา เป็นยังไงบ้างก็โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู ครับตอนนี้อยู่ที่ตลาดเบญจวรรณละ ดูเสื้อกันหนาวเนี่ยเสื้อกันหนาวมาแล้วสวยๆเลย นี่อยู่โซนตลาดเบญจวรรณนะนี่เสื้อกันหนาว ปีหกสี่เลยราคาเท่าไหร่ไม่รู้ วันนี้เคสวิตด้วยเนี่ย ของเคสวิตเลยเนี่ย ว้าว เสื้อกันหนาวเกาหลีแม่ค้าส่งเท่าไหร่พวกนี้ ยี่ห้อเนี่ย สวยๆเลย เท่าไหร่นะ สองร้อยห้าสิบเป็นยี่ห้อใช่ไหม เนี่ยมีพูม่ามีอะไรเต็มเลย อ๋ออันนี้เป็นแบบยี่ห้อ ขอบคุณมากนะแม่ค้า <laughs> เยอะเลยเยอะเลย เสื้อหนังก็มีเนี่ย เรามาดูเสื้อกันหนาวรอบนี้ อ่านี่เสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาวเกาหลีป่ะเมื่อกี้ส่งสองร้อยกว่าบาทมันจะเป็นยี่ห้อมันเหมือนกับ แฟชั่นนิดนึงอ่ะ มันไม่ใช่เฉพาะอ่ะ โอ้นี่นะเสื้อกันหนาวสวยๆเลยครับ ร้านนี้ เนี่ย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 ที่ทางเหนือชอบไปขายกัน ไม่รู้ส่งตัวเท่าไหร่ เขาจะมีเก็บงานในตัวเลยนะเนี่ย โอ้โห North Face โอ้โห นิวยอร์กเลยนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบรนด์เนมอ่ะ นี่สวยๆเลย สวยๆเลย โอ้ยอิตาลีเลยเนี่ย ถ้าอย่างนี้น่าจะแพงอ่ะโคลัมเบีย ยี่ห้อเดียวพวกรองเท้าเลย โหนี่เยอะดี ส่งเท่าไหร่ไหมคะอย่างเงี้ย โอ้สวยๆเนาะ
จ้า
เกาหลีเหรออันนี้เกาหลีเหรอไหมคะ
จ้าครับ
ส่งตัวเท่าไหร่
มีหลายราคาลูก
ถ้าถ้าถ้าธรรมดาทั่วไปมันเท่าไหร่นะ
ธรรมดานับแปดสิบสี่
อ๋อแปดสิบสี่สิบเองใช่ไหม
มีราคาแปดสิบบาทแล้วก็สี่สิบบาทอันนั้นราคายกเลยนะนับ
อ๋อราคายก
จ้า
ของเจ๊มีสองเกรดเนาะ
จ้าสองแก้วหัวผ้าก็ไม่
มีสี่สิบกับแปดสิบก็คือยกร้อยตัวเนาะ
จ้าลอยตัว
เออร้านของเจ๊เขาสวยๆนะ นอกนั้นถ้าเขาจับราคาจะเป็นยี่ห้อใช่ป่ะ
ใช่จำราคาเป็นยี่ห้อ
อ๋อโอเค ขอบคุณมากนะเจ๊นะขอบคุณครับ อยู่ตลาดเบญจวรรณนะเสื้อกันหนาวตอนนี้มาแล้วเพิ่งเริ่มมาใช่ไหมครับเจ๊ ช่วงนี้เนาะ เพิ่งเริ่มมาช่วงนี้เริ่มหนาวแล้วพูดง่ายๆทางเหนือหนาวก่อนนะ เจ๊ก็สั่งเสื้อหนาวก็มียกแพ็คเลยเห็นไหม สองล้านแล้วที่เราไปถาม โอ้รถเช่า รถเช่าก็เพิ่งเปิดแต่พอโรงเกลือเพิ่งเปิดได้ไม่นาน เดี๋ยวพาไปดูต่ออันนี้ก็มี อันนี้ถามให้อีกร้านหนึ่ง ว้าวอันนี้แบบ โหนี่ไม่มีทั้งรีวายไอ้พวกเสื้อกันหนาวนี่ยี่ห้อดีๆนั้นเลยนะ โอ้โหนี่ไอ้ดัดโคลัมเบีย not fake not fake ตาไก่นะที่เห็นเห็นเนี่ยโอ้โห Converse อย่างเงี้ยดูดิ ดูยี่ห้อที่ติดอยู่ไง Converse พวกอย่างเงี้ยน่าจะส่งอยู่ประมาณก็อย่างว่าเจ็ดสิบแปดสิบนับนะถ้าคัดก็ จะอีกราคาหนึ่ง อันนี้อยู่โซนตลาดเบญจวรรณนะบนเบญจวรรณเลยตอนนี้เสื้อหนาวมาเยอะร้านไหนที่ขายกงเคมคิวเปลี่ยนมาขายเสื้อกันหนาวตรงนั้นเลย กระเป๋าก็มีแต่กระเป๋าไม่ได้ถาม วันนี้มันอยู่ในโซนแบบ เออวันนี้เรามาทำคลิปเกี่ยวกับเสื้อหนาว ดูนี่ รถเช่าก็มีนะสามชั่วโมงร้อยกาแฟสดรถเช่านี่ร้านพิธี อันนี้ร้านนี้ด้วย อันนี้เราถามทุกปีนะร้านเนี้ย ปีแล้วเราก็มาถาม ปีนี้เราก็มาถามอีก เท่าไหร่ไหมคะ เสื้อกันหนาวเกาหลีใช่ไหม
ญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่นเนี่ย <laughs> ถามทุกปีร้านนี้ <laughs> เท่าไหร่ของแม่ค้าปีนี้เท่าไหร่
มีหลายราคาพี่
ถ้าธรรมดาทั่วไปอ่ะ
มีราคานับยี่สิบห้าบาท
โอ้ยนับถูกเนาะ ถ้าคัดแต่ตัวอะไร
ตัดห้าสิบแล้วก็งานหัว นับหกสิบห้า
งานหัวนับหกสิบห้าถ้าคัดเท่าไหร่
ตัดร้อยหนึ่ง
คัดร้อยหนึ่งแล้วถ้ากับงานธรรมดาก็จะ นับยี่สิบห้า
มีราคาค่ะยี่สิบห้า
คัดอยู่ประมาณห้าสิบบาท
ค่ะ
ก็จะเป็นเสื้อกันหนาวเกาหลีใช่ไหม
ญี่ปุ่น
เอ้ยญี่ปุ่นโทษทีโทษที ร้านนี้เป็นเสื้อกันหนาวญี่ปุ่น
มีเป็นกระสอบห้าพันห้า
อ๋อถ้ายกเป็นกระสอบก็ห้าพันห้าร้อยตัว
ร้อยห้าสิบตัว
ร้อยห้าสิบตัวเนี่ยคุ้มไปอีก เนี่ยใครจะมาขายตอนนี้นะเพิ่งเริ่มด้วยเพิ่งเริ่มหนาวไม่รู้ปีนี้จะหนาวกี่วันนะ สวยๆร้านนี้จะเป็นของญี่ปุ่นนะร้านนู้นจะเป็นของเกาหลีเยอะนะ ร้านนี้ถ่ายทุกปีเลย <laughs> ขอบคุณมากไหมครับขอบคุณมาก อันนี้เราก็ดูต่ออันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นของ น่าจะเป็นของ ของของแม่ค้าร้านนั้นก็จะเป็นเกาหลี เอ้ยไม่ใช่ของแม่ค้าจะเป็นญี่ปุ่น อันนี้ของเกาหลีเหรอพี่ ญี่ปุ่นเหมือนกัน
ญี่ปุ่นนี่หัวผ้าสูง
หัวผ้าหัวผ้าคัดเท่าไหร่
นี่อ่ะนี่หัวผ้านี่บวมบวมคนร้อยยี่สิบ
อ๋อ ร้อยยี่สิบอืมนวมๆใช่ไหม
รวมรวม
ถ้าห่างๆนี่จะคัดอยู่นะ
นี่นี่นี่นับนับสามสิบห้าบาท
อ๋อนับสามห้าราคาใกล้เคียงกันเลย
นับนับสามห้าครับ
อ๋อ อ๋อญี่ปุ่นนับสามห้า
ครับนี่หกเอ่อนี่น้ำสอง
อ๋อ
ราคาถูก
โอเคเดี๋ยวผมไปลง
จากราคา
YouTube ให้อยู่ตอนตลาดเบญจวรรณ ขอบคุณมากขอบคุณมากพี่ เป็นงานญี่ปุ่นอันนี้งานญี่ปุ่น ดูต่อ เยอะครับตลาดเบญจวรรณมีทั้งญี่ปุ่นมีทั้งเกาหลีใครชอบแบบไหนก็มาดูเอาแล้วกัน แต่ว่าราคาจะญี่ปุ่นก็จะเกรดธรรมดาจะอยู่ที่ อยู่ที่ นับยี่สิบห้าบาทคือร้อยตัวสองพันห้า แต่ถ้าคัดก็จะตกตัวละห้าสิบบาทจะแพงกว่าครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าเป็นเกรดก็จะอันนี้อันนี้ อันนี้ก็สวยนะมี New Balance มี K-Swiss มีอะไรแบบ พูม่าทั้งนั้นเลย เฮ้ยร้านนี้พี่เคยถามแล้วนี่คือร้านพี่เหรอ โอ้สวยดิ อือหือ ดูดิ โคลัมเบียไนกี้ แม่งสวยๆอย่างนั้นเลย เนี่ยอย่างเงี้ยแพงๆเลย New Balance ก็มีเห็นปะ New Balance K-Swiss สีเขียวนี่ K-Swiss เนี่ย เขียวเข้มนั่น พูม่า เขียวเข้มนั่นพูม่า ร้านเนี้ยเคยเคยถามเมื่อตอนก่อนแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายเจาะจงว่าเป็นกับ ไอ้นี่ร้านนี้จะส่งอยู่ประมาณ ห้าสิบบาทนับ ถ้าจำไม่ผิดนะ คือนับไปเลยรัวๆๆๆร้อยตัว อันนี้ก็แฝนโชว์ก็จะน่าอย่างนี้ก็จะคัดอยู่ประมาณแปดสิบร้อยหนึ่งเพราะมันหนาวแล้ว แต่ถ้ามาซื้อประตุนก่อนที่จะหนาวก็จะได้เปรียบ โอเคนี่เซนโซนตลาดเบญจวรรณ ถามให้หลายร้านแล้วเนี่ย โอ้ร้านนี้สวย เนี่ยดูครับโซนตลาดเบญจวรรณจอดรถตรงนี้ได้เลย อันนี้นี่นี่ ของพี่เป็นเกาหลีถ้าคัดเท่าไหร่
ครับก็มีราคาร้อยห้าสิบร้อยหนึ่ง
ร้อยห้าสิบนี่คือพวก New Balance พวกนั้นใช่ป่ะ
อ๋อนั่นคือประมาณสองร้อยครับ
อ๋อถ้าคือถ้าถ้าคัด
แบรนด์แบรนด์ก็ตัวสองร้อยแล้วก็เฟอร์นี่ก็สองร้อยเหมือนกัน
อันนี้เขาเรียกมี hood ใช่ไหมเนี่ย
ครับมีโฮมีเฟอร์
มี hood นี่ตัวประมาณสองร้อยโอ้โหแต่ดูแล้วมันน่าจะแพงกว่ายี่ห้อนั้นเลย
อืม
ถ้าเป็นธรรมดาธรรมดาล่ะ
ว่าถ้าแบรนด์เออหัวกระสอบนี่ก็ อันนี้ร้อยห้าสิบบาทครับ
ร้อยห้าสิบบาท
ครับที่ถ้านับเอาก็ตัวละร้อยเป็น หัวผ้ารุ่นเลยแล้วก็
รู้อ๋อเป็นเป็นคือ
ถ้าน้ำสองนี่ก็นับตัวห้าสิบบาท
อ๋อนับตัวห้าสิบไอ้น้ำไอ้ไอ้ตัวไอ้นับตัวห้าสิบเนี่ยถ้าคัดเท่าไหร่
ครับก็ตัวละร้อย
อ๋อคัดตัวละร้อยเฮ้ยแต่ของพี่ร้านนี้สวย ตัวมีฮูดนี่ว่าแล้วต้องแพง
ครับ
เพราะจริงๆเห็นมันขายกันอยู่เยอะหลายค่ะ ก็มีช่วงเนี้ยนะที่ว่าเริ่มหนาวแล้วใช่ไหม
ใช่ครับพี่
เออ ร้านพี่ก็อยู่โซนเบญจวรรณเลยอันนี้เขาเรียกซอยอะไรนะลืมแล้วเนี่ย
ร้อย ร้อยเก้าสองทับสิบสี่
ร้อยเก้าสองทับสิบสี่เบอร์โทรบอกได้เลยพี่เดี๋ยวมีคนมาโทรถาม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
แปด แปดห้าแปดศูนย์แล้วสี่หกแปดครับ
อ่าอีกทีหนึ่ง ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งแปดห้าแปดศูนย์สี่หกเก้า
แปด แปดห้าแปด แปดห้าแปดศูนย์สี่หกเก้าศูนย์หกหนึ่งแปดห้าแปดศูนย์สี่หกเก้า
โอเค
แน่ละ ร้านพี่เขาใครโทรมาถามได้เลยนะเบอร์โทรจำไว้ให้ดีนะเมื่อกี้บอกผิดเปล่าไม่รู้ <laughs> ร้านนี้แบรนด์เนมสวยดี อันนี้ของเกาหลีใช่ไหม
ครับพี่
ร้านนู้นของญี่ปุ่น
ของญี่ปุ่น
มีญี่ปุ่นมีเกาหลี
ของญี่ปุ่นญี่ ญี่ปุ่นก็มีนะครับ
ญี่ปุ่นก็ราคาถูกกว่าใช่ไหม
ใช่ครับพี่มันมันผ้าบางกว่า
ญี่ปุ่นถูกกว่า เออผ้าบางกว่าเกาหลีมันจะเป็นนวมๆเนี่ย
ของญี่ปุ่นนี่มีราคาหนักประมาณยี่สิบบาทก็มี
อ๋อนับยี่สิบบาท
ครับพี่
มีมีหลายเกรดพูดง่ายๆมาที่ร้านเนี่ยครบเลยมีตั้งแต่ยี่สิบยันร้อยกว่าบาทสองร้อยมี
ใช่ใช่
อ่าโอเคขอบคุณมากนะพี่นะ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวถ่ายไปลงเลย
ครับ โอเค
<laughs> เดี๋ยวลงให้เลยทีนี้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับครับ
ร้านพี่เขาเสื้อกันหนาวสวย เป็นของเกาหลี ราคาส่งนับตั้งแต่ ยี่สิบบาท ยันร้อยกว่าบาทสองร้อยมี ถ้าคัดสองร้อยกว่าก็มี เอาละ ก็แค่นี้ ก็จบแล้ว ราคาเสื้อกันหนาวเกาหลีมือสองปีหกสี่ เสื้อกันหนาวมาแล้วนะครับราคาส่งเสื้อกันหนาวที่โรงเกลือตลาด ตลาดโรงเกลืออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับเสื้อกันหนาวมาแล้วราคาส่งวันนี้ปีหกสี่ ล่าสุดเลย ส่งเท่าไหร่ก็ชมกันแล้วก็เดี๋ยวพี่ชัด มีโอกาสถ่ายราคาสินค้าที่โรงเกลือว่ามันมีอะไรที่น่าถ่ายไปลงให้เพื่อนๆได้ดูว่าเป็นแนวทางค้าขายในช่วงเศรษฐกิจเน่าๆแบบนี้ก็ ลองหาของไปขายกันดูนะครับ เอาละก็ไม่มีอะไรละแค่นี้ก็เดี๋ยวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเกิดมีสินค้าอะไรที่น่าขายเราจะถ่ายลง YouTube ให้อีกทีหนึ่งขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับ